สวัสดีสพ่อใหญ่พี่น้องวันนี้มาเบิ้งพ่อใหญ่ยยประกวดอันตาโชตาโชนี่เพื่อนตาโชรถีเป้งมาอยากไปหานนะ้าประหยัดเงินเงินเดือนเดือน,อนละหมื่นสี่หมื่นห้ายังเห็โดโชรถเองอีกโอ้ประหยัดโพดมาเบิ้งกันเลยเนาะเอาเพื่อนตัดในได <c ười> เป็นในได <c ười> เจ้าเจาะคอเจ้าจะขอจะเอจอ้จเอาออกนี่ <c ười> เอาออกช่องหรืบ่ เอาช่วงเพื่อต่อน้เด้อจะลงขีดได้เด้อจะออกเด้อชิบไปเคียงไปเคียงเด้อจะออกเพื่อต่อน้ำไหลวะไปต่อมันก็ะตูดไอีกระซมไรตัดได้จะออกชเออออกช่วงกะบซ้ำพูดีมั้งเพื่อจะว่างไว้เลยบอกก้าวว่าเพื่อต่อน้ำเป็นบ่กซ้บ่ทึ่งบ่เพื่อทุกข้ต่อน้ำเป็นบ่กเออเป็นตูดจโอเออช่วงชื่อบอลตะปูตอกตัวนี้เลยนี่นี่ตอกนี่ลง เฮ็ดพ่อไงออกบ่เอางิ่งมือนี้จช่างมาเองนี่ช่างมาเองบอรกมันมีตู้ง่ายตู้บง่ายดีเด้จะเปลักโคตัวใจพ่อจะบเปลักโคตอันรถ ออบนสวก็ถือมือตีเองนี้เจ้าญาติมันซื้อมาในราคา1,000บาทเด้นลยมาตัดชูใส่ไปทันทึงเดือนนี่มาตัดชูเองแหละนี่มาเบิ่งกันว่ามันอันจิตัดได้บ่นี่เขาเตะปูอันแป๊บเดียวควายมิเตชัยตะปูนี่ชัยตะปูจะกระว่างชัยพูดตัวนี้ตอกล้งแลอวตัวนี้ขึ้นมาหงส์นี่ แต่ปูยินหนก็มีปะรูอะไรกันแดงอ้าวจะไปตอกให้มันแตกอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็เสียเลยเกี่ยวมันแบบคักๆจะเหต <c oughs> ุลังลังปวดถนนแล้วได้ไห คุณก็มานั่งต่อโซลุดเงินเดือนมูลชามูนสีต่อโซลุดอีกป้าประหยัโดโคตรไปต้องเอาโซงชำจวาแล้วพอดีเพื่อขอต่อเอาลงว่างเบิงแล้วก็บ่างใช่ก็ขอต่อเออมันยืดเออฮันเด ก็ตัดใช่ไีมจะก,ก็ต้องตัดใช่ไีมตัดตัวนี้บอเผื mm. เ่อกว่อโตตัดหั่นแล้วเพื่อกว่าโตก็มาตึงเอาอยู่ในนึงมาเข่งเอาหนนึง mm. เออก็มาเข่งเอาหนนึงกับพอดีเลยเบิ่งกันเพื่อนพี่น้องชิตัดได้บ่เน,น้องมันรั้งแรกของชีวิตเด้หน่ ตัดตัดเองตัวเองตูดได้ได้อยู่แล้วตูดออกได้บ่ตูดเขานะบ่ได้มันจำเลยนี่จำเลาเนาะเออนี่มันจำเลยสิตูดใช้ได้พูดไรเลยสมใจตัดมือมีโชคยังไงรถไปเลยรถญีถ่ป <discut ir unda> well, ุ่นเนาะธรรมดาอะไรญี่ปุ่นบ่เนี่ยคือซิมาแต่จีบบ่ บอกพิ่นมาจากจีนเลยอ๋อจัดไปไปเป็นผู้ให้กำลังใจเด้ออาวุธอาวุธเพิ่นนะเวลาวางก็ะทรวรถเวลาวาง แต่ย่างนี่ดีเดยย่างนี้เด้จะได้ย่างดีได้ยพวต้องเอาให้นี่ย่างดีย่างดีย่างนี่คมักนี่จะชื่อแบบอื่นจะไรได้เด้ย่างนี่เด้อเ่งไงนี่เพ่ยงไย่างนี่เด้อย่างทได้นี่บาร์ถคอขี่นี่บาย่างนานเป็นอไรเป็นไงเครื่องมือ ปรากฏเห็นแล้วาจากลายป1า <4. S 1> นึ่งชองามนี่มดีเลยช่องโ์พอดีช่งองโค พอดีถ้าพึ่งยาคือออกง่ายๆโอ้ยบางอันมันกระพริดอ่ะอันนี้มันเพลิงขอออกบางทีแต่ปูยังไงยังหยาบเลยมันตรงมีสองต้องมันวางมันบวางเออมันมีแต่สองวางสองบวางออกหน่อ ทับทิมลเลยนะมือนี่นี่ชิม,มีคนบริปันจักยานเมือนะก็บึงพักชิ้ดยวยางเอา ขอเบ่งขักเด้ใช้ตะปูหันง่ายได้ปะบวกเลยเอาตะปูหนะไ,ไปห้าตะปูจะบวกจะบิขีเลยรแบนี้ เอาจะไปขี่หรือแล้วลวิธีโทรชูแบบอันบุล่านเดี๋ยวสมัยตะกี้มันฮาคือมือ,อยากมือพันยัยประกอบกันเลยอ่ามาซืบทอดลองเบืองเพื่อมีคนกินหั <laughs> อ๋อเพื่อมีคนคิดฮอดอดีตเด้ก็ยังพอได้เบิ่งเด้วเออนี่เด้อข้าวอ,าอาดีตตะก,กี้นะมันก็อยากเบิ่งแล้วข้าวอาดีตตะก,กี้ก็เฮ็ดนนี่แล้วข้าวไม่จักรยานรุ่นเรื่อบากรุ่นช่นางภาพดีกรบ่สแตนดาร์ดสแตนดาร์ดว่ลุนออกใหม่ตะก,กี้ออกทะเบิดเลยนเนาะขอากีรถทีจะืิอพอปพวกชุนี้ยังหายรถทีเพลพินชื่อนะจะคิดเอาวะา,าขีว่ายโผลน,น็อตเน็ตหลุดว้าวไม่ใช่ใช่ใำ่ไรเนาะลถทีเนาะให้เจ้าให้บุคคลก็ บ่น่อยช่องคุณขี่มาแต่แต่แตนชูงมไปแล้วโอ้สาดกระเ็มตีนแล้รวรถทีบเนาะทีบเอาขอนางทังลังมาเอาเงื่อนมูเชกเลยรถทีใหม่ใหม่มูดีใจดิรถทีเพื่อนเป็นรถรถทีบแบบอันผู้ใดวะแะบกคายบกคือนโดยเป็รถทีข้องผู้ชายะนะมันจะเป็นแบบหนึ่งหรอกทีม,มีคานช่องอากาศให้รถทีข้องผู้ชายฮะแล้วก็มีเข้าซื้อเลยทางหน้าเป็นนั่นแหละข้องผู้ชายแต่ข้องผู้ยิ่งก็จะเป็นแบบนี้ ขอมเพื่นเพื่นกระเด้งเ,เ,เงินถึงเลขกระเด้เงินถึงเลขเลยเพื่นไปสินขนาดของประเพลิดอันใดอันนั้นตู้บ่อหนุ่มๆประเพลิดแล้วถือเหล็กลายเลยมีกโกบของประเพลิดเป็นลูกผู้หญิงมีร่างหนึ่งลูกบาลแล้วขี่เลยเคยขีย่สอดลูกแล้วแต่ของพอชั่วปุ๊บชั่นึ่อันดูเป็นลูกแบบนั้นพอขี่ห้เชิกนอดกระลุกกบะมือจะหายนะป้าเขามาขิดคือฐานในนี่นปะ่ะขนาดลูทีนี่ไม่ใช่ชั้นไรเนาะ แม่งรถจักแข็งไว้กลัววะไปหายหา,ยหายลูทีเนี่ยโบมีไพ่ไดในบ้านเนาะเพ่ได้ดลูทีก็เที่ยวมี่เลยแหล,แลวรถจักรคันห้าย,ยู่แต่กระชีบอนักทอลูทีลูทีขั้นเหล็กเลยนะเอ๋อไพ่ไดตะกี้ที่ว่ามี่เด้อเออเที่ยวไปไดสะดวกสบายเลยแล้ว,ลวขี่ไปของตุ้มลานพลูทีเปล่าจะคุมคิดตรงไดนจะเอาเบื้องไกล้ทำไรไปของตุ้มลาน ย่างแต่กันบุมีมองจอดเอาอันนี้เอา,าเอาเสือกมาเอาเอาสเสือกมาเอายางมาดแกออกมาแล้วก็มัดยางในมุนมันแต่กันมุ ain, มมนหูม,มันประนันผมเ,น,เนื้อเราบุญหงอไปใช้รือถทีเปล่าวกะขี้แล้วนี่บุคเคยนะม,มีรถทีเนาะาพื้นใดขันแหลกเนาะเราหายแลยนะ้วรถทีปุซ่าไนะ <c oughs> อ้ฉับขี่ไปตลอดตลาดนัแล้วรถทีบแล่าแล้วคันเดียวเราถึงเลยกเนาะ ปลาเพลิเนี่ยแหละเล่าเนี่ยโอ้ถึงเหล็กดีใจอยู่แล้วหูใบเหล็กออกน้องห้องบึ้งคือนอนจะมาลับอะไรเองกไงบุคเคยถึงเหล็กนะขันแรกของชีวิตเราเดิรถจัรถชีบนะั่นบุก็เยียบอยู่และไปโดนชูงพุ่นเนาะเข้าไปอยากขี่ขีพุ่นกนลับลายล่มมันที่มีช้างออกลอกนอก้อยท่านมาไม่มีขีพุนนะ่นเนาะ ตางเฮือนจีกุ้งอ,อันนีออ้คีพูลลับลายเนี่ยโอ้ย,นนล,ยล้มจเจ้าะชี้ยกลงมาจากด้นชูงไวๆวเออขี้ดูถีบเจ้าะมาเงื่อนมูตัวตีเหมือนมูหายน็อตเน็ตคู่เบิดแม่นคก้มู้เลยกู่อะไรกู่อะไเนี่ยว่าซื้อไหมรถซื้อไหมแววจริงนะมูประกอบน่าได้มู่บด้ประกอบแบบอลีรออะไรเขาต้องมาเซกอีกรอบหนึ่งว่าแม่นบอลรถซื้อไหมอย่างสบายหันมูหายแม่นแม่นของเราลีละหาย,นนนล,ยาลี นี่เป็นตอแล้วนี่มันบ่าตอแล้วบอสจะสิได้พ้นรือบ่ได้เขาจะโอแล้วโอแล้วโตแล้วโตแล้วฮะตั้งๆมันหรอตัวนี้ก็ต้องตอกเอาคนตีตอกเลยบอสตองเอาเนี่ใส่ใหมนมันเปิมอกเปิมลงนะนี่นี่ตัวนี้มันเอาคนตีตอกให้มันเปิมเปิมลงให้มันหลอกโชว์มันเออตอกเลยเออตอกเต็มน็อตเออให้มันเปิมเปิมมันจะไม่ได้อดรุดเออมันจะไม่เดืดรุ นี่ผลงานโค้งเพิ่งไงเพื่นได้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 ไปขี่ซื้อบ้บอดได้ฮันดี้ตึงเอาหน่อยนึงนีง่ตึงมากนี่มันไปถึงพุ่นลายรอตอ,อกมานี่นก็ได้ก็ได้เจาะตอกรอมันบิดฮันรอมันบิดตอกนี่ตอ,อกรอมันนี่น,นี่ <laughs> นตอ,อกรอมันน้อยนี่ โอ้ชุดยอดชุดหย่อนเนี่ยบ่เออสมาร์เทรดได้เด้อผู้ใดบ่เคยบ่เคยเฮ็ดนะน่ะเออต่อได้ตัวเองได้เครื่องมือบ่ต้องใช้ได้โอเค่องอย่างตะปูกับอันไขขัวงแค่นั้นแหละแล้วก็กระแจกระแจสิบสามบ่สิบสี่สองโตตัวหนึ่งเนาะกับสมาร์ทเทรดได้สามอย่างเองกระแจกันขี่ได้บ่ต้องงอช่างคลิปนี้ก็จบจะนีอลไรเจอกันใหม่ในคลิปหน้า i <laughs>